ใช่นะสิ จนป่านเนี้ยพ่อฉันกับเตี่ยหมียังไม่คุยกันเลย
ทุกคนก็เลยได้แต่รอรอรอแต่ยิ่งนานไปเวลาเตรียมงานก็ยิ่งน้อยลงอ่ะ
มาลีกลุ้มใจมากเลยอ่ะเณรสติมาทางโรงเรียนให้เราช่วยกันประชาสัมพันธ์แต่รูปแบบงานยังตกลงกันไม่ได้เลย
นั่นดิ
เอางี้แล้วกันในเมื่อเวลาเหลือน้อยแล้วเราก็ประชาสัมพันธ์นำร่องกันไปก่อนทุกคนจะได้รู้ว่ามีงาน
งั้นเราต้องทำยังไงอะ
ขออาตมาคิดแป๊บ
คิดได้ยัง
คิดออกแล้วแทนที่จะไปบอกทีละบ้านให้ทุกคนรู้ว่าจะมีการจัดงานก็ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ให้เป็นประโยชน์
พร้อมแล้วไปกัน
อ๋อ
ไป
นานแค่ไหนแล้วที่ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันไม่ได้ร่วมสังสรรค์กันได้ร่วมวงเมาเรื่องสนุกๆที่สำคัญยังได้ร่วมทำบุญกันและครั้งนี้ทุกคนจะได้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ร่วมกัน